ครับผม วิดีโอนี้จะมาสอนนะครับวิธีคำนวณ หาเลขเด่นล่างนะครับ1ตัว โดยสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลัก10บนนะครับ บวกด้วยหน่วยบน บวกด้วย10ล่างแล้วก็บวกด้วย5นะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะเป็นเลขเด็ด งวดต่อไป สูตรนี้เนี่ย หลังจากที่ทดลองมาตั้งแต่ งวดวันที่1สิงหาคมนะครับ ก็หลายงวดละก็ยังเข้าอยู่นะครับ7งวดนะครับที่เข้าที่ผ่านมาเนี่ย ครับผมเรามาดูวิธีคำนวณนะครับ อย่างงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ10บนก็คือเลข7นะครับ หน่วยบนก็คือเลข7นะครับ10ล่างก็คือเลข5นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น10บน หน่วยบน10ล่างแล้วบวกด้วย5นะครับ5ตัวหลังเนี่ยจะเป็นค่าคงที่นะครับ ก็คือทุกงวดต้องบวกด้วย5ตลอด อย่างผลลัพธ์ที่ได้นะครับงวดที่1สิงหาคมก็คือ24เราจะเอาแค่หลักเดียว ก็คือหลักหน่วยนะครับของผลที่ได้นะครับ เอาไปเป็นเลขเด่น ตัวล่างนะครับ นี่ครับอย่างงวดวันที่16สิงหาคม ล่างออก40นะครับ40นะครับเราคำนวณได้24เอาตัวเดียวก็คือ4นะครับ ก็เข้านะครับ งวดต่อไปนะครับของวันที่16นะครับสิงหาคม หลัก10คือ6นะครับ หลักหน่วยบนคือ3หลัก10ล่างคือ4นะครับและบวกด้วย5นะครับ ก็จะได้18นะครับผลลัพธ์ ก็จะได้เลข8เป็นเลขเด็ดนะครับ งวดวันที่1กันยานะครับล่างออก89นะครับเลข8เข้านะครับ ดูงวดวันที่1กันยานะครับ หลัก10บนคือ9หลักหน่วยบนคือ4หลัก10ล่างคือ8นะครับ ก็จะได้9 4 8บวกด้วย5นะครับ บวกกันแล้วก็จะได้อยู่26นะครับ ก็จะเอาแค่6ตัวเดียว นะครับงวดวันที่16นะครับออก06นะครับ เลข6ไปออกหลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ งวดต่อไปนะครับวันที่16กันยานะครับ หลัก10คือ4นะครับ หลักหน่วยบนคือ8หลัก10ล่างคือ0นะครับ บวกด้วย5นะครับเลขที่ได้ก็คือ17นะครับเอาแต่7คือเลขเด่นนะครับ งวดวันที่1ตุลานะครับออก07นะครับ7เข้านะครับหลักหน่วย งวดวันที่16ตุลานะครับ หลัก10คือ3นะครับหลักหน่วยคือ0หลัก10ล่างคือ6บวกด้วย5นะครับก็คือ14งวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับงวดที่เพิ่งออกไปก็คือ45นะครับ4เข้านะครับ ส่วนงวดที่จะถึงนี้ก็คือ16พฤศจิกายนนะครับก็คือ10บนคือ1นะครับหน่วยบนคือ1 10ล่างคือ4นะครับบวกด้วย5นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ11นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากสูตรนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ วันที่16พฤศจิกายนนะครับ เลขเด็ดที่ได้คือเลข1นะครับ นะครับจากที่คำนวณเนี่ยเราจะเห็นว่า ค่อนข้างจะเข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะได้เป็นเลขตัวเดียวที่ค่อนข้างจะเน้นเลย จริงๆสูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นเลขวิ่งนะครับเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียว ใครชอบเล่นวิ่งนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับผม ลองเอาไปทดลองดูครับผมสวัสดีครับ